อ้ามทั้งเพชรทั้งส้ม
กินตำมะต้อง โอ้ยไม่แหวนบอก
กินน้ำได้
แต่มาต้องบ้านพ่อบ้านแม่
กินแจ่วมะต้องนี่พี่น้องนี่เพิ่นเอามานี่จักเพิ่นไปลากเอามาแต่ชื่อเลยนี่
กู
นี่ฮู้ขี้รัก
ซื้อเพื่อวันละละ ว่าจนเส
อืม
เคยบ่มาคิดอ่ะ
อ่า
เพชรมาแห้งแล้วนี่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ทุกคนมีนัก ไปเยี่ยมหน้าตัวอยู่ทับทำไม
เนี่ย
นี่นี่นี่
ให้มันเท่าสิก่อน ให้มันเท่าสิก่อน
โอ้น้ำเตะ น้ำลายเหรอพิษ
น้ำบริแตก
<laughs> น้ำลาย
หลายแตะ
อืม
คนมิดปกติ มิดเต็ม
นี่ เจ้าจ้างโยคนเลยนี่ อัน มาคอยนาโรงเรียนนี่นะ
เออ
เออ
มันจะหม้อ
มาบอก
ฮะ
มาบอก
ตัวอะไรนะ
เออ
หมอ
หมอ
หม้อทุกจูดนั่นแหละ
เออ เออ
หมอหมอ